ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยพักสายตามั้งลูก
มีแต่ของพวก ของน่าเบื่อจังวะไม่เอาแล้ว
น้องจะเป็นตัวแดง เนี่ย
ไม่มีแต่ของน่าเบื่อโอ้ย
จิ้ม เนี่ย
อะไรเอ้ย ไม่ให้ อ่ะเอาไปดูเอาไป
พี่ ใคร
เอามา
นั้นแมวมานี่
ตามมาตามมาเลย ตามมาเดี๋ยวไปเชฟให้เองนี่จุดจุ๊บ อ่ะ ปรุงรส เข้าไปแล้วก็
รสชาติ
ทำคาร์บอยจิ้วจิ้วจิ้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำไป
ลูกไก่
ไก่ออกไปแล้วก็ เอาใส่ไป
แล้วก็ซิมเบิง
ยัง ใส่ไปใส่ไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาทำไปเส้นโอ้เจอ
เส้นหมี่ เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าแล้วก็เอาไปใส่ ไอ้จึ๊บ ตักน้ำมาแล้วก็ทำการแล้วก็ พอทำต่อแล้วก็เอาจึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วก็ซิมบึง เอาไป หมดแล้ว
นั่น
โอเค อ๋ออยู่ที่ไหนอ่ะ
น้องวิ่งไปแย่งที่พี่
คือ เราต้องไปที่ค่ะ ที่ หมู่บ้านแล้ว ก็ไปเจอไอ้กระดาษแผ่นหนึ่งมา เลย เอามาเนี่ยแหละ ฮะ ให้พาไปที่หมู่บ้านอ่ะ โอเคตามมา เดี๋ยวบอกอันนี้อ่ะ
อ๋อ
นี่
ไปแล้ว
ไอ้ที่เนี่ย ไอ้ลุง ว่าเห็นกระดาษแผ่นนี้มั้ย ฮะ เนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นู่นเหรอ โอเค โอเค ป๊อกป๊อก เอาไม่ออกมา เอาสวัสดีลุง
อะไร อ่ะ
อ๋อ
พวกนายมีรายการไหม
ลุง นี่ไอ้กระดาษแผ่นเนี้ยเอ้า
เอามา
นี่
ไม่
เอ้า
ลุงบุญเชิฟ
โอเคเดี๋ยวข้าตามไปดีกว่า เฮ้ย
โอ้โอ้
อุ้ย
นี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ยของเยอะจัดอะ
นี่อย่าเพิ่งกินนะอย่าห้ามกิน ดูอะไรอ่ะ
นี่
สมุดเนาะ
เฮ้ย
สมุดเนาะ
นั่นมันระดับเลนี่ว่า
นี่ระดับ นี้ ง่าย
อ๋อเท
นี่ต้องไปทำมา
โอ้ ยากเลย จะทำไงวะนะ เอา
ล็อก ล็อกล็อก
โฆษณา
เอา
เอา โอ้เนี่ย โอ้โหไม่หรอก พ่อก็ไม่เอาแค่เงิน โอ้ยไปทำกัน
โอ้ยพี่
จูจ้าจู
ทำไม
จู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 
โอ้
จิ้มจู จูจู อึ๊บเฮ้ยมันนั่งปีนตะเกียงได้ไง อุ้ย
สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า ลุมหนึ่ง
ทำไงวะ เฮ้ย ทำไงวะเนี่ย
มีเตาผิง เตาผิง
จะทำให้ดูนี่แล้วก็ใส่เข้าไป
แต่แป้ง
ชง
โอ้
แล้วก็ใส่ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปให้ลุงกิน
อ้าว
อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ไม่ใช่หรอก
แฮม
ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ แค่หยอกเล่น ฮะแล้วเราก็ แล้วคนแล้วก็อ้าว โอ้โหไม่ต้องใส่น้ำเข้าไป
เฮ้ อ้าวนึกว่าให้ใส่
อ้าว เอาต่อไป น้ำในปริมาณมากห้าม เป็นในปริมาณมากโอเคไหม
โอเค
โอเคแบบนี้แหละ ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็ได้น้ำซุป <laughs> เฮ้ยใครทำอย่างนี้น่ะ โอเคเราต้องจัดจานให้ดี จุบ
น้องกินได้ไหมอ่ะ
เป็นไง ไม่ได้ น้องห้ามกินนะ ใช่ ให้เขียวไปนู่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ได้ลุง อ่ะได้ยัง เอากิน โอเค ได้ละ
โอ้
แล้วก็ปลดล็อกอีกอันแล้วพิซซ่าเหรอ แล้วมันจะทำไงวะนะทำเป็นอยู่ ฮะ
พี่ทำเป็นเดี๋ยวน้อง
พี่ทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละ เอ้ย
ปลูกต้นพิซซ่า
มันมีต้นพิซซ่าไงแดง
แล้วได้ แดง
ให้ ไอเอามา แดง นี่ แล้วฉันก็จะใส่เข้าไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ได้
พี่เป็นตัว
จะได้อันนี้มาแล้ว
น้องเป็น
เมกเบอร์เกอร์
น้อง
ฮะ เอานมมาเผาก็กลายเป็น
พี่
เรียบร้อยโอเค นี่แล้วเดี๋ยวฉันจะ
โรยแป้งโรยแป้ง
ใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบนั้นแหละเขียว อ้าวอู้
นี่นี่
ให้ โอเคเราก็จะได้อย่างนี้มา แล้วก็
นี่
ใส่เตาอบแล้วก็ซิมเบิง
ของน้องใส่เห็ดด้วย
ไม่ต้องซิมเบิงหรอก เพราะว่านี่มันของลุง เฮ้ยห้ามกินนะ
ไง อันทำไมอ่ะ
ไอแดง
ของน้องนี่
ไม่ลุง
น้องเป็นสีแดง
เฮ้ยได้แล้วฮ่า
เย่ทำอะไรต่อเนี่ยโอ๊ะ ไก่ชิคเก้นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์
แล้วจะทำได้ไงวะ เรียบร้อยท้องเสีย
ท้องเสีย
ไอ้ยะ ท้องเสียปูนปั้นที่เข้ากระดาษเลย
ท้องเสีย
ท้องเสียปูนปั้นที่เข้าห้องน้ำ
น้องทำเฟรนช์ฟรายอยู่นี่ ฉันทำเฟรนช์ฟราย
จบสมบัติ
พี่
เฮ้ยแดง ทำอะไรอ่ะอ๋อทำเป็นไฟ
แฮมเบอร์เกอร์ขอกิน
เย้ แล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเข้าไปแล้ว
บักเขียว แกทำอะไรลงไปอ้าว ช่วยด้วย
ไปไป เดี๋ยว มีอันไหมไหมนะ เดี๋ยว อะไรดำดำ อะไรดำดำ แบบนี้แหละ โอเค ตรงอาจจะไม่เห็น ลุงนั่งเห็นแล้ว อันไม่จึกเรียบร้อย ลุงงี่เง่า เรียบร้อย โดนหมด เฮ้ยนี่ทำอะไรกันเนี่ย ไม่ทำกันไหมเนี่ย โอ้ ไม่เอาแล้ว เฮ้ย
นี่ไง
นั่งเดินนี้นะ เช้าแล้วอ่ะเนี่ยอ๋อ
อะไรอ่ะ
แมปเหรอ จะได้อันนี้มาแทน โอ้โห ให้ฉันได้
เฮ้ยฉันได้ไปทะเลทรายอ่ะ
ดูฉันดิไปขั้วโลกเหนือ อ๋อไม่ใช่ โอเค ใกล้ๆขั้วโลกเหนือเลย
ทะเลสาบน่าจะไกลนะ
มันจะไกลไป
เอ้ย นายมาไอ้เขียว
ไป ไปทางนั้น โอเคลุงไปเฮ้ยเฮ้ย เกือบตกเนี่ย
ไม้กระดก
แม่แร
โอ
มอไซค์ครับมอไซค์
้ นี่ ถึงทะเลสาบแล้วเขียว
ว้าวสวยมาก นี่มันสวรรค์ แต่ที่นี่ก็ร้อนอยู่นะ เฮ้ย ฮะ ไปที่นี่ก็สวยเหมือนกันเนี่ย
นั่นมันอ้อยนี่
ฮะ โอเค ใช่ พอ รู้วิธีทำไงไงโอเค ต้องตามไปสินะ โอ้ เคมีของเต็มเลย
ทะเลสาบ ข้าวโพด
ทำไงนะอ๋อ ได้วิธีละ โอ้ มันมีของร่วงอันไหนเปล่า อืม ไม่ลุงทำอะไรร่วงอ่ะเมื่อกี้
เอ เขียว ทำเร็วๆหน่อย
โอ้
ไอ้ จูจิ จูจิ
อ๋อ
ใจนมไก่มุก
อ่า ได้หนึ่งอันแล้ว โอเค อาริงาโตจ้า แหวน ฮะ เมื่อกี้ใครถึงก่อนอ่ะ ทำให้มันดีๆไม่ใช่ไหมแบบเมื่อกี้
เออนี่ นี่ จุดที่
ดีขึ้นแล้วเนอะ โอเคครบนะ ไม่ใช่เราเสียพูดป้า เฮ้ย เฮ้ยแจงไม่ใช่ท้องเสียพูดป้าแบบกี้นะ
โอเค
ได้แล้ว ท้องเสียพูดป้า ได้ได้
โอ้
ได้
เลิกลูกน้ำปิดไฟแล้วนอนลูก
ยัง2 ทุ่มอยู่เลย ได้ได้ได้ อืม ได้ได้ไหม สุดท้าย ได้ จริง เย้ ฮะ อะไรเนี่ย แล้วทำมาเพื่ออะไรวะ ฮะ อะไรอะฮะ อะไร อันเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไป อย่าบอกนะ เฮ้ย ทำกินเองได้ ก็จดแล้วนี่ว่า จดไว้หมดแล้ว เอามาใส่ปึ๊บ เย้ อาริกาโตโกไซมัส ปุ้ง เป็นไงล่ะลุง เรียบร้อยงำงำ
งำงำ